สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูวิธีการป้องกันผลไม้ของเรานะคะ จากเจ้าตัวนี้ค่ะ <laughs> ไม่ใช่เอาตัวมาให้ดูนะคะ อันนี้เอาผลงานมาให้ดูกันค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันคือกระรอกค่ะ กินแล้วฝากผลงานไว้แบบนี้นะคะ บางทีผลไม้ของเราเนี่ยใกล้จะได้กินแล้วก็มากินแบบนี้นะคะ เราก็เยอะด้วยแล้วก็ทำร่วงไว้ใต้กกนี้เต็มไปเลยเสียดายนะคะ ยิ่งมะม่วงในช่วงนี้กำลังออกลูกด้วยค่ะ วันนี้เราก็เลยหาวิธีป้องกันมะม่วงหรือผลไม้ต่างๆ จากเจ้ากระรอกกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นมะม่วงที่บ้านดาวค่ะ ช่วงนี้กำลังออกลูกเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ก็ถูกกระรอกกินไปบ้างนะคะนี่ค่ะ นี่จะให้ดูลูกขนาดนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำการป้องกันกระรอกได้แล้วค่ะ เพราะลูกขนาดนี้ก็กินแล้วนะคะ กระรอกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดการป้องกันเจ้ากระรอกกันเลยค่ะ และวัสดุอุปกรณ์นะคะที่เราใช้ก็ง่าย ๆ ค่ะ เราไปหาแก้วนะคะ แก้วกาแฟต่างๆ เนี่ยแบบนี้นะคะ เก็บมาเลยค่ะ แบบถึงจะแบบว่าไม่ค่อยหนาก็ใช้ได้นะคะ เมื่อได้มาแบบนี้เราก็จะเอาอันไหนก่อนดี อันนี้ดีกว่า น่าจะตัดง่ายค่ะ เราก็จะผ่านะคะ ตรงตูดแก้วเนี่ยให้เป็นไขว้กันไปไขว้กันมานะคะ เดี๋ยวเราขอผ่าก่อน นี่โอ๊ยมันอาจจะยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเอากรรไกรดีกว่า มาผ่าต่อกันนะคะ นี่ตัดซ้ายขวาแบบนี้นะคะ นะคะ เนี่ยแค่นี้เองนะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ ให้มันผ่าไขว้กันไปไขว้กันมาแค่นี้นะคะ อันต่อไป เดี๋ยวจะทำให้ดู ต้องจิ้มก่อน ไม่อย่างนั้นกรรไกรมันจะเข้าไม่ได้นะคะ โอ้กรรไกรเข้าไม่ได้จริงๆ เอามีดจิ้มก่อน เสร็จแล้วกรรไกรเข้าไปตัด เนี่ยค่ะ ตัดแบบนี้นะคะไขว้ที่หนึ่งแล้วก็ไขว้ที่สองเนี่ยค่ะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นแก้วที่หนาหน่อยนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันตัดไขว้ไปไขว้มาแบบนี้นะคะนี่อาจจะมากกว่า2ทีก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะหลายๆทีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะตัดเลย ให้ตรงนี้มันเป็นทรงสามเหลี่ยมให้เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ หลายทีก็ได้ หรือว่าจะเอาแค่ไขว้ไปไขว้มาแค่2ทีก็ได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดการกับมะม่วงของเรากันค่ะ และสำหรับการใช้นะคะอันนี้ค่ะ อันนี้เราจะเอาที่แบบมีฝาด้วยนะ ถ้าแก้วกาแฟอันไหนมีฝาก็เก็บฝามาได้นะคะ เนี่ยยัดลงไปแค่นี้ค่ะ ง่ายมากๆเลยเหมือนแบบว่าปลามันวิ่งเข้าอะไรอะเข้ารอบเข้าอะไรแบบนั้นนะคะ มันจะเป็นแง่แบบนั้นเลยค่ะ ยัดเข้าไปแบบนี้เอง ทีนี้มะม่วงของเราก็จะอยู่ในแก้วแล้วนะคะ อันนี้กระรอกก็ไม่สามารถเข้ามาได้ แล้วก็พวก แมลงวันทองนะคะ ที่ชอบมาเจาะมาอะไรอย่างนี้ ก็เข้าไม่ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลูกนี้นะ นี่ เห็นไหมพอใส่แล้วก็นะคะ อันนี้ไม่มีฝานะก็ได้เหมือนกัน ก็เป็นการกันกระรอกค่ะ ก็ท่านผู้ชมเลือกที่เป็น ขวด อันนี้เราใช้ขวดนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ เอามาใช้หมดเลย เพราะว่าถ้าเป็นมะม่วงเราพันลูกใหญ่นะคะ ก็ใช้เป็นแก้วขนาดใหญ่หน่อยนึงนะ ก็ดูตามขนาดของผลไม้หรือมะม่วงพันธุ์ที่บ้านของเรานะคะ ว่าถ้าเขาลูกใหญ่เราก็ใช้แก้วใหญ่ๆหน่อย เดี๋ยวมันจะคับแก้วนะคะ อันนี้เราก็ใส่ในขวดก็ได้เหมือนกันทำเหมือนกันเลยค่ะ คือตัดในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไว้ให้หมดเลยวิธีนี้เนี่ยป้องกันได้ดีมากๆเลย อันนี้นะคะ ก็จะเหมือนแบบว่า เข้าไปแล้วเนี่ยเห็นไหมก็จะออกมาไม่ได้มะม่วงเราก็คาอยู่ในแก้วแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีง่ายๆในการป้องกันกระรอกค่ะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ สวัสดีค่ะ